สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง PNT Gamer นะครับผม ในคลิปนี้นะครับจะมาสอนเทคนิคการทำ cross ให้ไวนะครับ ซึ่ง cross เนี่ยเดี๋ยวขอมั่วรูบิกกันนะครับ ขออนุญาตทำ cross สักครู่นะครับ อันนี้ผม ทำ cross แบบรีบๆนะครับ ไม่ได้วางแผนอะไรมากมาย แต่ถ้าผมเล่นจริงผมจะวางแผนนิดนึงอ่ะ นะครับ cross อย่างที่รู้กันอยู่นะครับ มันเป็นอย่างนี้ บวกสีขาวนะครับ โดยที่มี นี่ครับ สีข้างๆมันตรงกับชิ้นแกนนะครับ สีของชิ้นแกนแบบนี้เลย นะครับ ซึ่งขั้นตอนเทคนิคแรกนะครับ ก็คือการจำตำแหน่งสีนะครับ ตำแหน่งสีเนี่ยครับ มันสำคัญมากเวลาทำ cross นะครับ เพราะว่าเนี่ย ท่านผู้ชมจะสามารถแบบ คือถ้าจำตำแหน่งสีได้นะ จะ รู้ได้เลยนะครับว่าสีอะไรต่อสีอะไร นะครับ อย่างเช่น สีแดง นะครับ สีเขียวเนี่ยครับ มันอยู่ทางขวาของสีแดงนะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็อยู่ทางซ้ายของสีแดงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าจำได้เนี่ย ก็ จะมีประโยชน์ต่อการทำ cross สุดๆเลยนะครับ แล้วก็สีตรงข้ามของสีแดงคือสีส้มนะครับ นี่ดูจากชิ้นแกนเอานะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยต้องจำอย่างน้อยเนี่ยสีตรงข้ามได้นะครับ แค่นี้แหละครับ ต่อมานะครับ เทคนิคต่อมา การวางแผน ให้ มันทำ cross แบบเนี้ย โดยให้หมุนลูก ไม่ใช่หมุนลูก โดยให้หมุนให้น้อยที่สุดนะครับ บิดอย่างเงี้ย บิดอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย โดยบิดให้น้อยที่สุดนะครับ คือ ตามที่ผมไปดูพวก ใน YouTube นะครับ เทคนิค ก็คือ cross ที่ดีเนี่ยควรบิดไม่เกิน8 move นะครับ หรือว่าบิดแค่8ครั้ง ถ้าผมจะบอกอะไรให้นะครับ U2 เนี่ยคือถือว่านับเป็นการบิดแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่นับเป็น2ครั้งนะ ตามหลักแบบถ้านับ move แล้วอะ อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างอันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมวางแผนให้ดูก่อนนะครับ ผมจะหันอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะนับให้ดูเลยนะครับ ว่าผมบิดไม่เกิน8 move เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่8เป๊ะๆเลย ก็เนี่ยครับไม่เกินมันแป๊บเดียวเองเนี่ยได้ละ แต่สำหรับมือใหม่นะครับ ไม่ต้องแบบไม่ต้องให้มันต่ำกว่า8 move ก็ได้ครับ เอาแบบค่อยๆน้อยลง อย่างเช่นเรากำหนดไว้แบบ อาจจะช่วงแรกถ้าฝึกใหม่ๆอาจจะต่ำกว่า10 move หรือ15 move อะไรอย่างเงี้ยครับ ลองกำหนดเล่นๆดูนะครับ ที่เนี่ยถ้าแบบ ต้องการมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือต่ำกว่า8 move นะครับ นะฮะ อันนี้เริ่มวางแผนแบบจริงจังแล้วนะครับ อันนี้นะครับ นี่ผมจะเล่นเป็น cross ขาวทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อความเข้าใจง่าย นะครับ คือก็สามารถเล่น cross อื่นได้ละอย่างเช่นเหลืองเนี่ย เอาทำผิด <laughs> มองในกล้องนะครับ อาจจะมองผิดพลาด เนี่ยครับ cross เหลืองก็คือทำบวกสีเหลืองแค่นี้เอง จริงๆจะทำแบบพวก cross แดง cross ส้มอะไรก็ได้นะครับ แต่ ส่วนตัวผมเล่นไปอยู่2สีนะคือขาวกับเหลืองนะครับ ถ้าพวกโปรหน่อยเนี่ยก็จะอาจจะเล่นแบบ cross แบบพวก multi cross อะครับ ก็คือ cross ส้ม แบบ cross ส้มแดงเขียวน้ำเงินอะไรเงี้ยครับ ผมเล่นแค่ขาวกับเหลืองนะ2สีเนี่ย เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ อันนี้นะครับ ผมจำได้นะครับ เนี่ยเห็นสีส้มอยู่เนี่ยแหละ ผมจำได้นะครับ สีส้มเป็นสีตรงข้ามกับสีแดง ดังนั้นผม จะพยายามบิดให้สีแดงมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยผมเห็นสีแดงแล้ว ขาวแดงนะครับ ผมจะบิดขาวส้มลงมาก่อนนะครับ ปึ๊บ ทีเนี้ย ก่อนจะบิดเนี่ย ต้องสังเกตรอบๆข้างด้วยนะครับ เหมือนกันเนี่ย ขาวเขียวใช่ไหมขาวเขียว มันอยู่ด้านขวาของแดง แต่อันนี้นะครับ ด้วยความที่ สีแดงตรงกับสีส้มดังนั้น สีแดงจะเหมือนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยดังนั้นเราต้องเอาเขียวไว้ข้างหลังตรงนี้เลยนะครับ แต่ผมเห็นแดงอยู่ตรงนี้ก่อน ผมก็เลยจะเก็บมันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เอาให้มันตรงแกนมันก่อนนะครับ แล้วก็บิดอย่างนี้ ทีนี้ครับจับกดมันลงมา ปึ๊บอย่างนี้เลย นะครับ ทีนี้นะครับผมเห็นน้ำเงิน และ ก็จะบิด คือ จริงๆสีน้ำเงินมันอยู่ เขาเรียกอะไรทางซ้ายของแดงนะครับก็คือตรงนี้ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าคือจริงๆน้ำเงินมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ด้วยความที่เราบิดนะครับให้เราจินตนาการ นะครับน้ำเงินอยู่นี้เวลาบิดมาฟึบมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณเนี้ย ทีนี้นะครับ ถามว่าจะบิดลงมาเลยได้ไหม มันก็ได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับเราฝากเขียวไว้ตรงนี้ก่อนดังนั้นอย่าเพิ่งบิดนะครับเดี๋ยวมันจะไปกระทบ คือที่ผมจะทำเนี่ยก็ มันเป็นเทคนิคที่ผม ถนัดอยู่แล้วนะครับ ผมจะบิดแดงมาแดงให้ตรงนะครับแล้วส้มจะตรงโดยอัตโนมัติเลย ทีนี้ครับ บิดเขียวนะครับเขียวขาวลงมาปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ คือจะ หมุนลูกแล้วก็ไปเก็บตัวนี้ก็ได้นะ เนี่ยเก็บให้เป็น cross นะครับ แต่ผมไม่อยากแบบหมุนลูกมากนะครับเพราะว่ามันอาจจะเสียเวลา นะครับ ก็ผมก็จะบิดดีมา อันนี้ เพื่อเซตให้ตำแหน่งที่มันควรอยู่มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเก็บแบบนี้นะครับ L F prime L แล้วก็บิดกลับ นะครับ ก็คือบิด D prime นะครับเอาให้มันตรง นะครับ ผมอาจจะพูดงงๆนิดนึงนะ ก็ถ้าไม่เข้าใจผมก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผมพยายามพูดแบบเนี้ย ทีนี้นะครับด้วยความที่ถ้าเราเล่นจริงแล้วเนี่ย ถ้าแบบอยากเล่นเร็วๆนะเราคงไม่มานั่งบิดดูแบบวางแผนนิดเดียว เทคนิคนะครับก็คือจินตนาการไว้เลย ว่าแบบ เวลาบิดทีหนึ่งเนี่ย สีไหนมันจะโดนกระทบบ้าง ก็คือต้องรู้ผลกระทบอะครับหรือ เรียกว่าการมองล่วงหน้าก็ได้นะครับ ก็คือต้องรู้ผลกระทบนั่นแหละว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเนี้ย สีเขียวขาวเนี่ยถูกตำแหน่งแล้วถือว่าดีนะครับผมเห็นแดง ขาวอยู่นี่นะครับด้านหลังนี่เลย ทีนี้นะครับผมเห็นขาวส้มก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ขาวน้ำเงินอยู่นี่นะครับ ก็ผมจะทำอย่างนี้นะครับ บิดส้ม แล้วบิดให้ขาวส้มมันมาเซตที่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็บิดน้ำขาวน้ำเงินลงมา แต่ผมจะไม่บิดเก็บอย่างนี้นะอย่างนะ คือในความคิดของผมเนี่ย ผมจะเซต ให้สีส้มมันไปอยู่ตำแหน่งข้างล่างก็คือเอาให้มันถูกตำแหน่งไปเลยนะครับโดยการบิด L2 แบบนี้นะครับทีเนี้ย ผมรู้ว่าสีแดงมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วดังนั้น ผมจะบิดอย่างนี้ครับ นี่ก็คือเอาสีน้ำเงินขาวนะครับมาอยู่ถูกตำแหน่งของมันอยู่แล้วแล้วก็บิด แดงให้มันตรงกันนะครับแล้วก็บิด R2 นะครับแค่นี้เลย ก็คือแบบถ้าผมอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ผมจำได้นะครับว่าเนี่ยผมเห็นน้ำเงินขาวน้ำเงินกับขาวเขียวนะครับอยู่ในระดับเดียวกันเลย แถบเนี้ย แล้ว ด้วยความที่น้ำเงินเป็นสีตรงข้ามของสีเขียวนะครับผมก็จะบิด R L prime นะครับแบบนี้ ให้ มันจะได้แบบเนี่ยครับมันจะอยู่ถูกตำแหน่งของมันโดยอัตโนมัตินะครับแล้วทีเนี้ย ด้านซ้ายถ้าหันอย่างนี้นะด้านซ้ายของเขียวคือแดงใช่ไหมครับแดงก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วสีแดงเป็นตรงข้ามของสีส้มสีส้มก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยผมเห็นนะครับแดงส้มอยู่แถวๆนี้ ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ บิดแดงมาครับเพื่อเตรียมเก็บในนี้นะครับให้มันอยู่ช่องเนี้ย บิดอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ทีนี้นะครับบิด D prime นะครับ จะได้ถูกตำแหน่งถึง3ตัวนะครับ ทีนี้ครับ ก่อนเก็บเนี่ยคือผมรู้อยู่แล้วถ้าบิดแดงมาเนี่ย ไอ้สีส้มเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงนี้แล้วก็ สีขาวจะหันขึ้นด้วยนะครับคือผมอันเนี้ยผมเล่นบ่อยนะครับเลยรู้นิดหนึ่ง นะครับ ถ้าจะเล่นเก่งได้ก็ต้องฝึกบ่อยๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะก็คือต้องฝึกบ่อยๆนะครับฝึกวางแผนอะไรอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ย สีส้มมันพร้อมจะถูกเก็บแล้วใช่ไหมครับก็เก็บไปได้นะครับ ก็คือบิด R2 นี่ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับถ้าผมสอนไม่เข้าใจหรืออธิบายตรงไหนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จาก ผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ